อีทไอได้รับวันนี้นะคะทุกคน เจ็ดสิบเก้า เกือบ แปดสิบ ดอลลาร์นะคะนะคะไอกราบขอร้องสำหรับคนที่ไม่ว่าจะเป็นปลายทางโอน หรืออะไรก็ช่างนะคะ ถ้าไม่พร้อมที่จะรับข้าวเม่า อย่าสั่งไอเลย เพราะว่าไอได้กำไรแค่กล่องละสามสิบบาท
อายเคย
เอ่อแสดงความเสียใจกับนางอีทเนาะมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งไอทำเอ่อคลิปแสดงความเสียใจกับนางอีทเพราะว่าด้วยความที่เฮานี่ ถ้าถามว่าเป็นญาติพี่น้องบอญาติพี่น้องนะคะ ญาติพี่น้องร่วมโลกนะคะ ที่รู้สึกดีต่อกันเนาะพอเพิ่นได้จากไปไอก็ได้ทำคลิปเอ่อหาเพิ่นนะคะทำคลิปพูดถึงเพิ่นนะแล้วทีนี้พอพอทีนี้คลิปตัวนั้นนะค่อนข้างที่จะ popular เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวไอแซเบิ่งได้ว่า ลูกคอยเราแพ็คของจะขายของดีจะกล่องนะเมื่อกี้นี่
สามสิบกล่อง
เออ ขอบคุณพี่น้องหลายๆสามสิบสี่สิบกล่องข้าวเม่าก็ยังมีมีตลอดค่ะ เดี๋ยวไอซีให้เบิ่งว่าคลิปที่ไอว่าของนางอินเนี่ย นี่ค่ะ มันอาจสีแจ้งเนาะค่ะ มันอาจจะแจ้งจักหน่อยนะ มันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน วิวนะคะ เจ็ดหมื่นสองพัน วิว แล้วคนติดตามก็เพิ่มขึ้นก็ค่อนข้างที่จะเยอะจากคลิปของนางอีทแล้วไอมาว่าอีกเพราะว่าไออยากได้บัญชีของคุณลิกกี้นะคะ แล้วก็มีคนบอกว่าไปเม้นเลย ไปเม้นในช่องของนางอีทเพราะว่าแฟนเขาทำ YouTube ต่ออยู่ไอไปเม้นนะคะทุกคนไอไปเม้นไอไปเม้นช่องของเพื่อนแต่เพื่อนไม่ตอบด้วยความที่ตอนนี้ช่องของน้องอีทอ่ะเพื่อนจะเป็นการที่แบบว่า เอฟ ซี เม้นหลายในหนึ่งวิดีโอบางเทื่อกับหกเจ็ดแปดร้อยเอ่อเม้นไอคิดว่าคุณลิกกี้ก็คงสิบ่เห็นนะนะไอไปเม้นตัวนี้แล้วไอกลับไปไอก็ย้อนย้อนย้อนนี่ตัวนี้ล่าสุดนี่ไอย้อนกลับไปไอก็ไปหาเม้นไอบ่เจอ
รัวไม่มีเบื่อกับช็อป
ไอไปหาเม้นไอบ่เจอเพราะไอคิดว่านี่เห็นบ่นี่เกือบพันอะเกือบหนึ่งพันคอมเมนต์เออมันก็เลยอาจจะหาไม่เจอไอไปหาไอเม้นไอก็ก๊อปปี้ไว้นำนะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าไปเม้นเลย เดี๋ยวคุณลิกกี้แฟนเขาก็ตอบเอง แล้วไอก็เม้นเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะไอบอกว่าว่าจังไดนะ เพราะว่าภาษาอังกฤษไอก็บ่ได้ well เนาะแต่ก็คือเขาก็มีเจตนาดีที่เขาไปเม้นเพราะว่าไอก็อยากได้บัญชีของเพื่อนอีหลี อยากไปเฮ็ดบุญกับเพื่อกับเอ่อนางอีทอีหลีอย่างน้อยก็คือช่วยค่านมเอ่อของน้องเฟดก็ยังดีในความคิดของไอฮะนะไอก็เลยไปเม้นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ตอบไอใส่เนาะมันก็นะมันให้ไอแบบว่าสร้างรายได้ในคลิปนั้นนะคะ หมดเลยแมันบออมแพงพรุ่งนี้ก็ได้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวคอยสิแบลข้าวเมา จังไปเจอเจอกัน มื้ออื่น พรุ่งนี้นะคะ ทุกคนข้าวเมาอ่ะ อย่าเพิ่ง cancel เท่าอายกาบก็ได้เด้อกาบอีหลีเมื่อวานนี้สองโลนะโบตีกลับมาเนาะ แล้วเขาว่าจังใดนะโบ
กินนำ
ของกินคือแบบว่าแบบนี้นะตีกลับมาก็คือ ถ้าถามว่าเสียไหม มันไม่เสียเพราะว่ามันสุญญากาศ แต่ว่าข้าวเม่าของเราอ่ะเพิ่นถามว่าคือไม่ ซื้อสุญญากาศ เพราะว่าเฮาบ่แม่นคนผลิต เฮาไปรับจากสินค้าโอท็อปของชุมชน เนาะแล้วเพิ่นก็ส่งมาแบบนั้นอายก็พยายามแพ็คแบบว่าใส่ bubble หลายๆอย่างประมาณนี้นะโอ้ไปอีกแล้วจ้ะมามามา มากลับมา อายใส่เบิ่งเด้อว่ารายรับของนางอีทที่ไอ ได้จากเพิ่นอะเท่าใดเนาะ เดี๋ยวอยู่ใส่เนาะ กินข้าวอย่างแกฉันมีแกงหน่อไม้นะเดี๋ยวให้ดูเนาะผู้ติดตามเพิ่มเติมจากคลิปของนางอีทนะคะหนึ่งร้อยสามสิบหกคนก็ถือว่าเยอะนะ แล้วก็รายรับจาก คลิปเดียวของนางอีทไอได้รับ วันนี้นะคะทุกคน เจ็ดสิบเก้า เกือบแปดสิบดอลลาร์นะคะเดี๋ยวไอใช้เบิ่งว่าเป็นเงินจากบาทเนาะ แปดสิบซะ แปดสิบ นี่นะคะ คลิปของนางอีทคลิปเดียวไอได้เกือบ สามพัน นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะไอก็เลยอยากไปทำบุญกับแกนะคะเพราะว่าคลิปนั้นทำให้ไอขายข้าวเม่าได้ทั้งหมดนะคะณปัจจุบันไอขายข้าวเม่าได้ทั้งหมด สี่สิบสี่บวก สามสิบสองบวก ยี่สิบเจ็ดบวกสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสามกิโลอะ หนึ่งร้อยสี่สิบสามกิโลไอขายข้าวเม่าจากคลิปนั้นแล้วก็อาจจะเป็นคลิปยิบย่อยบ้างแต่ไอคิดว่าคลิปตัวนั้นอะทำให้คนแบบว่าอุดหนุนข้าวเม่าของไอเยอะมากนะคะอาจจะคลิปอันที่ไอเอาข้าวเม่าไปให้แม่ด้วยแต่ว่าคลิปเด่นๆโดดๆเลยไอคิดว่ามาจากคลิปของนางอีทนั่นแหละค่ะถ้าถามว่า เอ่อไอทำบุญเนี่ยก็ไอบ่ได้เฮ็ดเยอะนะจ๊ะไอบ่ได้เฮ็ดบุญหลายดอกแต่ไอตั้งใจว่าไอสิโอนไปจาก สองพัน สองพันห้าร้อย อย่างประมาณนี้นะคะทุกคนเพื่อที่จะช่วยนะคะแล้วก็ไอก็อยากจะอุดหนุนสินค้าของนางอีทด้วยนะแล้วก็ไปเม้นนะคะไปเม้นก็ ไม่มีใครตอบไอก็เข้าใจด้วยความที่แบบว่าคอมเมนต์มันหลายแหงนะคะคอมเมนต์มันเยอะมากอืมไอก็คิดว่าเออจะให้เราไปอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์ ก็คงจะไม่ใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือเหตุการณ์มันเพิ่งผ่านไปไอก็คิดว่า เพิ่นก็คงสิคิดว่ามิจฉาชีพแน่จังนั่นจังนี่แน่เนาะไอก็คิดว่าแบบนั้นนะแต่ว่าถ้าใครมี ไลน์ หรือเฟซหรืออย่างกระยาที่ติดต่อคุณลิกกี้ได้นะคะ ก็ให้เพิ่น contact มาหาไอแน่เพราะว่าตอนนี้แค่สี่วันนะคะที่ไอลงคลิปนั้นไอยังได้เกือบ สามพัน บาทถ้าถึงสิ้นเดือนคลิปนี้อาจถึง ห้าหกพัน ก็ได้ไอก็อาจจะอุดหนุนด้วยนิสัยของไอถ้าไอได้อะไรจากสิ่งไหนมาไอก็จะตอบแทนนะคะเพราะไอบ่ได้คิดว่ามันจะ ให้การตอบรับดีขนาดนี้ โดยที่เฮาบ่ได้คิดเฮาบ่ได้อยากเกาะกระแสคนตาย แต่ว่าคลิปมันดังขึ้นมา มัน popular ขึ้นมาไอก็ต้องขอบคุณนางอีทนะคะ ขอบคุณจริง ๆ ด้วยความที่เราก็ไม่เคยเจอกัน แต่เพียงแค่ว่าเรามีมิตรภาพที่ดีต่อกันรู้สึกดีต่อกันเฮาก็มาแสดงความเสียใจ โดยส่วนมากแล้วไอซิบ่ค่อยซีเฮ็ดคลิปแบบนี้กับผู้ใดนะ อืมเพราะว่าถ้าสมมติว่าแต่ก่อนเนาะที่มีคนติดโควิดอ่ะภายนะ เมียฝรั่งที่ติดโควิด ใช่พี่กุ้งไหมไอก็ติดตามเพื่อนนะ แต่ไอก็ไม่ได้ทำคลิปแบบว่าแสดงความเสียใจ เพราะว่าเออก็แค่ติดตามเฮาบ่ได้รู้สึกอีหยังประมาณนี้นะ แต่ว่านางอินนี่คือชีวิตของเรานะสิคล้ายๆกับอายที่เราเป็นคนขยันแฮงนะ เป็นคนที่ขยันมากนะคะบ่อยู่ซื่อๆเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ แล้วก็มีลูกออกมาก็น่ารักนะคะ แต่ที่แตกต่างคือเพิ่นก็มีแฟนเด็กอายนะมีแฟนอายุเยอะกว่าเฮาบ่เว้าอายุมากนะคะ วันนั้นที่อายไปกรมสรรพากรเนาะเพิ่นถามว่าแฟนอายุเท่าไหร่อายก็โอ้เท่าไหร่ว่าเจ็ดสิบแปดบ่ว่าซั่นพอไปไล่เบิ่งให้น้องโบเพิ่นกดเครื่องคิดเลขพศที่เพิ่นเกิด แล้วก็พศปัจจุบัน แปดสิบจ้ะนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวไอ้ก็จะมาพูดเรื่องเอ่อที่พ่อใหญ่เพิ่นได้เบอร์ทินนะคะ ว่าตอนนี้เพิ่นโทรมาบอกอายหรือยังแบบนี้นะทุกคนจ้ะจังใดไอ้ก็วอนอีหลีพี่วอนอีหลีเด้อพี่น้องเด้ออายอยากทำบุญจริงๆนะคะอยากทำบุญกับครอบครัวนี้นะคะ ให้เพิ่นติดต่อมาหาอายแน่เด้ออาจสิเป็นเงินน้อยนิดนะคะ แต่ว่าอายตั้งใจตั้งใจมากนะคะตั้งใจที่อยากทำกับครอบครัวนี้นะคะ ทุกคนจะมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งมาเมนต์นะคะเพิ่นบอกว่าอีหยังนะมาเม้นในอันนี้ของอายด้วยนะวิดีโอของของอายด้วยเพิ่นบอกว่า จะสงสารทำไมอีทตายไปดีแล้ว เพราะว่าผัวไม่ช่วยทำมาหากินอะไร คือเขาหมดเวรหมดกรรม แฟนนางอีทเป็นคนที่ขี้เกียจมาก พี่น้องไปเบิ่งเด้ออะไรรับบ่ได้เลย ในการที่แบบว่า มันต่ำซามนะ ความคิดของอายนะไอคิดว่ามันต่ำซาม เพราะว่าเพิ่นเหมือนทำนองแบบว่า เห็นแต่นางอีทเฮ็ดแบบนี้ผัวบ่เฮ็ดเขาก็ต้องคิดแบบว่าเออแฟนอาจจะทำงานกับคอมพิวเตอร์บ้างนะคะทุกคนเฮาอย่าไปคิดแทนเขา ถ้าผัวเขาบ่ดีอีหลีนะเขาบ่อยู่นำกันฮอดปานนี้อย่าไปคิดแทนเขานะคะเขาเสียใจมาพอแฮงแล้วสิ่งที่เขาอยากได้คือกำลังใจบ่แม่นการตอกย้ำดีบ่ดีมันก็เป็นเรื่องของเขานะคะ มันเกิดขึ้นแล้ว เขาก็เสียใจแล้วที่เมียเขาจากไปสิมาว่าว่าอินมันจากไปดีแล้ว เพราะว่ามันหมดเวรหมดกรรมผัวเป็นคนขี้เกียจไม่ช่วยเมียทำมาหากินแบบนี้บ่ได้เลยพี่น้อง พี่น้องต้องคิดในทางที่ดีนะคะทุกคนจ้ะเออนั่นแหละค่ะ วอนจริง ๆนะคะ ผู้ใดที่มีไลน์ให้เพิ่นทักมาหาไอเนี่ยขอบคุณพี่น้องหลายๆได้จะเด้อเดี๋ยวไอขออนุญาตไปแพ็คหมูกับเนื้อนี่ไปส่งนะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็มีออเดอร์ข้าวเม่า สามสิบ กิโล เดี๋ยวไอก็จะไปแพ็คตอนเช้านะคะ ทุกคนจ้ะถ้าคนที่รอได้ก็รอหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่า ไอกราบกราบขอร้องอีหลีนะคะไอกราบขอร้องสำหรับคนที่ ไม่ว่าจะเป็นปลายทางโอนหรืออะไรก็ช่างนะคะถ้าไม่พร้อมที่จะรับข้าวเม่าอย่าสั่งไอเลยเพราะว่าไอได้กำไรแค่ กล่องละสามสิบบาทนะคะทุกคนไอได้กำไรแค่กล่องละสามสิบบาทแต่ว่าไออยากให้พี่น้องนะกินเอ่อแนว สินค้าใหม่ๆสินค้าดีๆแล้วสิ่งที่ไอได้ตอบรับทุกๆคนเพิ่นบอกว่าข้าวเม่าอร่อยมากหอมมากนุ่มมากนะคะถ้าไม่พร้อมที่จะรับสินค้าปฏิเสธสินค้าอย่าสั่งตั้งแต่แรกนะคะเพราะอะไรเพราะว่าข้าวเม่าเคยบอกว่าถ้าสมมติอยู่ข้างนอกเนี่ยอาจจะอยู่ได้ถึง สามถึงสี่ถึงห้า วันเท่านั้นนะคะถ้าสมมติว่าเพิ่นปฏิเสธปุ๊บมันตีกลับคืนมาอย่างเงี้ยใช้เวลาเป็น เกือบอาทิตย์นะคะเพื่อมาฮอดอายแล้วไอทำอะไรได้กับข้าวเม่านั้นไอก็ต้องทิมนะคะสองกิโลนั้นใช่ไหมทุกคนไอได้สามสิบบาทหกสิบบาทเนาะหกสิบบาทแล้ววันนี้ราคาที่ไอซื้อเต็มๆหันเดซะ แล้วไอก็ต้องขายไปอีกประมาณสิบกิโลเพื่อที่จะได้ ต้นทุนตัวที่ตีกลับคืนมาเนาะเห็นใจไอนะคะพวกของสดของอะไรเงี้ยพี่น้องรู้ไหมว่าทำไมไอถึงไม่อยากจะขายบางครั้งนะคะแต่ก็มีคนขอร้องมันบอกว่าเออสินค้าดีหรือว่าอย่างนี้ ไอก็มาขายให้ ตีกลับมาไอรับได้บอ นี่เนื้อนี่ ไอได้นี่ซาวบาทนะนี่ว่าง่ายซะได้ซาวบาทเพื่อสิตีกลับมาให้ไอจักมือพี่น้อง ถ้ามันอยู่ในสุญญากาศยังเก็บได้เป็นเดือนแต่ถ้าสมมติว่าสินค้ามันแตกมาไอก็ได้ทิมและไอได้อย่างไอก็มีแต่เสียกับเสียนะคะทุกคนขอร้องไอกราบก็ได้อย่าปฏิเสธการรับสินค้าของไอนะคะอืมแล้วก็ รับโทรศัพท์ปลายทางด้วยนะคะทุกคนเห็นใจแม่ค้าเนี่ยเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าไอบริเมนพิมรี่พายนะคะไอเป็นพิมรี่ไอที่ได้กำไรวันละสิบวันละซาวันละร้อยไอบ่ได้กำไรมือละหมื่นมือละแสนนะคะแต่ว่าทำไมต้องทำเพราะว่าการที่เราเก็บเล็กผสมน้อยวันนี้เราได้สำนีหมื่นเราอาจสิได้หลายนะคะเพราะว่าไอเป็นคนบ่อยู่ซื่อๆนะทุกคนไอวอนไอวอนอีหลีให้ไอกราบกับกราบอีหลีไอขอร้องขอร้องอย่าปฏิเสธรับสินค้าของไอเลยนะคะถ้าไม่พร้อม ไอเคยบอกตั้งแต่แรกว่ามันเป็นการรอนะคะมันเป็นการรอ สองถึงสาม วันคิวของพี่วันไหนไอซิบอกเลยคิวของพี่วันจันทร์นะคิวของพี่วันอังคารนะถ้าพี่พร้อมที่จะรับไอส่งไอซีถามแบบนี้ไอจะไม่ให้ เขาเจ้าคิดไปเองว่าส่งอ้าวทำไมผ่านไป สามสี่ วันแล้วสินค้ายังไม่มาถึงไอจะบอกเลยว่าคิวของพี่วันนี้นะเพราะบางเทื่อเขาต่ำได้แค่สิบแค่ซาวแค่สามสิบแค่นั้นเองแล้วก็มีลูกค้า พี่คนนึงเนาะขอโทษหลายๆคนบอกว่า ข้าวเม่าของอายเนี่ยได้ใส่สีไหมข้าวเม่าของอายเป็นสีของธรรมชาติไม่ได้เจือปนอีหยังไม่ได้ผสมอีหยังมาเลย คือข้าวเม่าสดๆและส่งให้พี่น้องเลย เพราะว่าเพื่อนบอกว่าทำไมสีเข้มจัง มันเป็นข้าวเม่าที่แบบว่า ถ้าสมมติข้าวแก่ขึ้นมานิดนึงนะคะข้าวมันจะเป็นสีเหลือง แต่ของพวกไอเอาข้าวที่อ่อนแล้วเอาไปตำมันก็จะเขียวมากกว่าข้าวแก่นะถ้าถามว่าผสมสีไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ไอไม่ผสมนะคะไอไม่โกหกลูกค้านะคะไอขายของออนไลน์เนี่ยนานแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบอก ไม่ว่าจะเป็นมันมันแซงใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ มันแซงหมูหรืออย่างเป็นไอขายทุกอย่างไอบอกเคยแบบว่า เอาเปรียบลูกค้า ถ้าอันไหนที่ไอบอกว่า เออคือลูกค้าถามว่าอันนี้เอาใส่น้ำตาลบ่ใส่ชูรสบ่ใส่นะคะไม่โกหก เออ ถ้าลูกค้าบอกว่า เออ รับได้คือรับได้นะคะ ถ้าลูกค้าถามว่า เออ อันนี้ล่ะ เป็นเนี่ยนะ เป็นออร์แกนิกไหมใส่น้ำตาลไหมเพราะพี่ไม่กินนั่นนี่ไอบอกเลยว่า ถ้าถามว่าสั่งได้ไหมสั่งได้แต่รสชาติของเขาคือ หนึ่งกิโลมันเป๊ะๆแบบนี้มันอาจจะไม่อร่อยเท่ากับที่เขาทำนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนเนาะมันยาวแล้วขอบคุณพี่น้องหลายๆได้จะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย